เฮ็ดอีหยังแต่ละอย่างเนี่ย ปานอยู่ในยุคหินได้แม่ เฮ็ดอีหยังมาแต่ละอย่างนี่ปานคนอยู่ในยุคหิน เฮ็ดอีหยังมาแต่ละอย่างนี่ปานคนแบบ ปานคนบ่มีการศึกษา ปานคนแบบบ่ฮู้ขี้ฮู้ตดอีหยัง พอเวลาคนเขาทักท้วง พอเวลาคนเขาบอกว่า เอาหลานไปนอนในรถเฮ็ดหยัง เห็นบ่ ข่าวเขาก็ออก โอ้ย ความรู้ก็มีให้อ่าน คือแบบว่า เอา คือมันตุยมาหลายศพแล้วนะ ตุยมาหลายศพแล้วนะ ไอ้ลูกนอนในรถเนี่ย เขาก็ออกมาเตือนกันอยู่ เขาออกมาเตือนกันอยู่ ได้ทำงานทำให้ตัวเองดูมีค่า พี่นี่ตกงานมาเป็นปีกว่า ชีวิตเหมือนไร้ค่า อุ้ย ไม่ไร้ค่าหรอกแม่ พักผ่อน ถือว่าเราพักผ่อน เมืองไทยหยุด 4 วัน และเอาหลานไปทำอะไร ผอ. โอ้ย จักเขา ไม่ใช่ลูกตัวเองก็เลี้ยงไปทั่ว ผอ. แม่ก็ไม่ได้สนใจ อยากทำอะไรก็ทำ แม่คิดดูนะ มันเอาหลานไปนอนในรถ 7 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง แล้วพอเราบอกว่า เอา ไฟดับก็คือบ่พาหลานไป เข้าไปนอน ไปเปิดโรงแรมโลด ใครจะไปรู้ว่ามันจะดับนานขนาดนั้น เอาอีผาก มึงเป็นคนใหญ่ มึงเป็นคนที่มีวัยวุฒิ มึงคิดบ่ได้ติ มึงคิดไม่ได้เหรอ กับมึงไปเปิดโรงแรมให้มันแล้วๆ คืนหนึ่งมันสิจักบาท แม่นบ่ โรงแรมแถวรังสิตน่ะ มันสิแพงปานใด มันจะแพงขนาดไหนถามก่อน เปิดให้มัน หลานนอนดีๆ อันนี้อีหยัง บ้านไฟดับ เอาหลานไปนอนอยู่ในรถ เปิดแอร์ให้นอน ถ้าเช้าวันต่อมาแล้ว ข่าวใหญ่ว่าหลานตุยนะ โอ้ย เอฟซีสิหยุมหัวมึงพุ้นเด้อ กูสิบอกให้ บอกเลยว่าเอฟซีสิหยุมหัวมึง ว่ามึงเป็นหยังคือเป็นคนบ่มีความคิดแท้ เป็นหยังคือเป็นคนโง่แท้ เอฟซีสิสาปมึงอะ โอ้ การเอา เด็กหรือว่าใครก็ตามที่ไปนอนในรถมันก็คือการดมแก๊สพิษนั่นแหละค่ะ ก็คือตุยแบบช้าๆ ตุยแบบช้าๆค่ะ โอ้ยบ่หูอหย่างโอ้ยจะแม่นงู เอาสิบ่ให้เขาด่าเลยจังใด สิบ่ให้เขาด่าเลยจังใด โง่ตัวสาดเฮ็ดเยอะออกมานี่อุ้ย อยู่เลิง โรงแรมเยอะแค่ครึ่งชั่วโมงก็ไปแล้วค่ะเป็นเรา ใช่ ไฟดับมึงจะไปถ่ายจนไฟมาบนเตีย เว้ย ทำไมปึกคักไม่รู้สี่รู้แปด มันปึกแต่พอเขาไปว่ากับว่าทำอะไรก็โดนด่าไปหมดว่ามึงกับเบิงแน่มึงเห็นอีหยังแน่ เว้ย มองข้ามความปลอดภัยมากเลยข่าวเขาออกไม่ดูหรือไงมันสิเบิงมันใส่ชีวิตอยู่ยุคหิน เบิงแล้วมันเหล่นกับหลานนะมันเหล่นกับหลานจะเทียบอ ไม่แต่ถ่ายคลิปหลาน ถ่ายคลิปหลาน เอาเงิน พวก อะไรนะ สิ่งที่ว่าจะเสริมสร้างทักษะเด็กอะ ฉันไม่ค่อยเห็นเด้ ถ้าเด็กหน่อยไปเฮ็ดกิจกรรม จังสิ ก็ไม่ค่อยเห็นกันนอนเล่นอยู่แต่บ้าน นอนเกียร์แต่สับนอนถ่ายแต่คลิปนั่นแหละ เฮ้ย เฮ็ดอยู่เท่านั้นแหละ เล่าแล้วก็ศูนย์ จริงนะท่าน ถ้าเช้าวันนั้นตื่นมาแล้วแบบ ได้ยินข่าวว่าลูก สองเต้านั้นไปอ่ะโอ้ยฉันบอกเลยข่าวใหญ่แห้ง ข่าวใหญ่แห้ง แต่อีป้ามึงจะโดนประนามอ่ะมึงจะโดนประนามเลยแหละฉันบอกเลย ความโง่ความมันนามันโนซุ่มสูง ไปพออ่อนอนในรถข่อยตกข่าวใครนอนในรถ หลาน สองเต้า ลูกตาจ้อยนอนในรถ7 ชั่วโมง ไฟดับ อย่างอื่นน่ะสอนแนวมาเป็นตา สอนแต่แนวมาเป็นตา
What's up?
สอนกึ่ง พุทพุส
Puss puss.
โอ้ตาย ไป ถ้ารู้แล้วว่าจัดสองดอกแล้วจะดีขนาดนี้ต้องจัดสองดอกให้บ่อยๆนะ จะได้ไม่มารบกวน แสดงว่าไม่เคยดูข่าว คนเปิดแอร์นอนในรถ ตุยไปไม่รู้กี่คนแล้ว ปึกแท้หนอ มันปึก มันปึกอีซุมนี่ เพิ่งมาจ้า ผอ. เว้าเรื่องอีป้าเอาหลานนอนในรถติค่ะ แม่น ผอ. เขาสอนอยู่นะการกราบ สอนแต่ละเรื่อง สภาพ พาเด็กๆ ไปพัฒนา EQ อัดแต่คลิปเอาเงิน โอ้ย มันบ่เฮ็ดจักอย่าง ย้านแต่ได้ขับรถไปนั่นไปนี่ ใช่เลย ควรเอาเด็กไปเสริมพัฒนาการให้เด็ก ให้เด็ก รายได้ก็ได้เยอะจากน้อง มันคิดบ่ได้ นอนแต่น้อง นอตอจ้า ผอ. คนเล็กบ่ได้มาจ้ะ อ๋อ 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 ผู้หญิงคนเดียว เออ เออ ผู้หญิงผู้เดียว ผู้หญิงผู้เดียวจ้ะ อยู่เลิงยังไม่กลับ จะรอเอาเด็กไปขึ้นศาลเปล่า ไม่รู้ คดี 5 ล้านมัน คดี 5 ล้านนี่ขึ้นศาลที่ขอนแก่นนะ แต่คดีที่เนี่ยขึ้นศาลที่ยโส อ๋อ แข้วว่องติ เฮ็ดแต่แนวบ่ดี บัดซุมมันนั่นล่ะ เฮ็ดแต่แนวบ่ดี แนวดีๆ เนี่ย โอ้ย บ่พากันเฮ็ด คลิปสอนหนังสือเรียนยังไม่เห็นเลยค่ะ ก็อันนั้นไง อามคอกนั่นแหละ สอนหนังสือ อามคอกนั่นแหละ คลิปสอนหนังสือ แค่เห็นหลานชอบเต้น ทำไมไม่ส่งหลานไปเรียนเต้น ก็นั่นแหละ ทำไมไม่ส่งไป ส่งไปเรียนเต้นเลย ซุมสู เขาจ้างมาเลี้ยง มึงก็ขับรถพาลูกเขาไปค่ะ เว้ย น้องยูจินขอแม่ไปเรียนเต้น เห็นปะ มันต้องสนับสนุนลูกแบบนั้น ฮะ แล้วใกล้ๆ บ้านตัวเอง พาไปสิ เออ คำศัพท์ภาษาอังกฤษก็ไม่สอน โอ้ อย่าไปสอนจ้า มันสิเพี้ยน บ่ต้องสอนดอก มันสิเพี้ยน อามคอก ว่าท่านว่า โอ้ย อย่าไปหาสอน อย่าไปหาสอน พอ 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 พอค่ะ พอ อามคอก โอ้ ก็เกินไปค่ะ เอามาโพสต์ให้คนด่าคักอีป้าถึงจะเอากระจกลงก็อันตรายเพราะรถไม่ได้วิ่งและนอนนานหลายชั่วโมงใช่รถมันไม่ได้วิ่ง เปิดกระจกควันมันกับเขาไปในกระจกตัวเว้ยก๊าซมันก็ถูกปล่อยออกหลังรถหลังรถก็ควันก็ขึ้นเต็มรถตัวขึ้นเต็มอยู่เปิดกระจกไปควันมันเข้าไปในรถตัวว่าก็จะซัวอะไรทั่วจะซัวอะไรซัวอยู่นั่นล่ะคนขับรถกับมี่เนาะมันขี้เกียจถูกต้องเลยมันขี้เกียจไปแต่เล่นบ้านบอลถ่ายคลิปครอบครัวอบอุ่นซุ่มนี่มันเห็นอย่างไรแล้วมันเห็นอย่างไรมันอยู่สำนักละให้หลานนอนดมแก๊สปึกไรปึกอันนี้ปึกอันนี้ยอมรับปึกมากปึกแห้งนั่นแหละเพราะเขาบอกกับว่าใครจะไปรู้ว่ามันจะดับนานขนาดนี้เอ้าคือมึงบอมึงไม่ใช้ skill การเอาตัวรอดเลยเหรอโอ้เรื่องชั่วชั่วฉลาดคักก็นั่นแหละมันฉลาดแต่เรื่องชั่วชั่ววันที่14ต้องมีเด็กไปขึ้นศาลบ้างแหละดูเงียบแท้คอยดูกันไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตให้เข้าหรือเปล่าเด็กอะไม่แน่ใจไม่งั้นก็ต้องอยู่นอกศาลนะเขาจะอนุญาตให้เข้าเหรอเด็กอะไม่น่านะไม่น่านะไม่น่านะเขายังเด็กเกินไปเขาทำอะไรไม่ได้เด็กเกินไปไม่น่าได้หรอกแต่ก็รอเบิงถ่าเบิงถ่าเบิงจ้าถ่าเบิงเอา เห็นอีป้าว่าพาน้องนอตอกลับกทมแล้วนะผอ.อ๋อ กลับไปเห็นเรื่องซัวแล้วกลับมาบ้านสักที โอ้ยเนาะ ทุ่มเนี่ย ชั่วชั่วชั่วกับชั่วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะลงคลิปกินนะแม่ วันนี้จะลงคลิปกินเด้อ ไม่ได้ทำคลิปกินมา2-3 วันแล้วเนี่ย แม่แม่ก็รออยู่คลิปกิน โอ้ เป็นไงแม่แม่ โอเคหรือยัง อยากฟังอะไรอีกไหมหรือเราจะพอแค่นี้ ไม่อนุญาต จะเข้าไปทำอะไร ถ้าจะขอตัวเป็นพยานเรื่องอะไร ก็นั่นแหละ คือศาลไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าเขาใครจะเข้าก็ได้นะคะ คือ บ่หนานะ เขาถามมา คดีในห้องไหน ตรวจบัตรประชาชน ตรวจ อาวุธจะเข้าได้ไหม ถ้าคุณไม่มี ถ้าเป็นการพวกไต่สวนเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีเขาก็ไม่ให้คุณเข้านะ คุณไม่ได้เกี่ยวข้อง ขอตอบนะคะตามกฎหมายเด็กไม่สามารถเข้าไปในศาลได้แต่จะมีเจ้าหน้าที่วิชาชีพสำหรับเด็ก สอบถามอีกห้องนึงค่ะก็นั่นแหละ คือเด็กหน่อยมันก็เข้าศาลมาได้ ฉันก็เลยว่าแล้วมันจะพาไปศาลแล้วมันจะได้อะไรอ่ะ มันเข้าศาลมาได้เนี่ยล่ะเด็กหน่อยอ่ะ เห็นปะ มันก็เข้าศาลมาได้ ไม่ค่อยเห็นอีป้าลงคลิปน้องนอตอเลยนะ ที่โดนด่าสงสัยน้องไม่สบายหรือเปล่าปกติจะลงคลิปหลานบ่อยมาก อุ้ย มีจิตสำนึกด้วยเหรอพวกเนี้ย เห็นเป็นเอียงกันลงคลิป ถ่ายรูปเบิด วิธีหาเงินของเขาเนาะ เดือนหนึ่งก็ได้หลักแสนอยู่ ได้หลายของเขาอยู่ โอ้ย ก็สงสัยก็โดนด่าเยอะตั้งแต่โดนด่าเรื่องเกงในแล้วมั้ง ก็เลยเห็นแบบ สีเผาๆลงหรอวะ แต่ว่าพ่อบ่ได้ไปติดตามเขาเด้ พ่อบ่ได้ไปติดตามเขาเด้แม่ๆ คือเพจอีแขวนี่คือบ่ไปติดตามเลยเด้ พ่อไม่ชอบเด็กมาอยู่กับพ่อถึงจะดู แต่ดูก็พ่อก็บ่ค่อยลงคลิปเด็กน้อยปานใดเด้ บ่ค่อยลง